สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกครั้งนะคะในส่วนของเสริมประสบการณ์ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยปลอดภัยไว้ก่อนเอาวันนี้เราจะเรียนเรื่องความปลอดภัยภายในบ้านนะคะความปลอดภัยภายในบ้านบ้านเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยของคนใช่ไหมคะเป็นที่อยู่อาศัยเพราะนั้นบ้านเนี่ยเราต้องดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะมันปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดนะคะเอาให้เป็นระเบียบของใช้ของเล่นเมื่อเล่นเสร็จแล้วเราก็ เก็บให้เรียบร้อยไม่วางเกลื่อนกลาดนะคะถ้าวางเกลื่อนกลาดเนี่ยบางครั้ง มันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้อย่างภาพเนี้ยเห็นไหมคะอ่ะเนี่ย ภาพข้างบนเห็นไหมคุณแม่คุณแม่เนี่ยกำลังจัด ของเข้าที่เก็บเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่ะ มันตรงกันข้ามกับภาพข้างล่างเลยภาพข้างล่างเป็นไงคะอ่ะเป็น อะไรเอ่ยเด็กกำลังอะไรเอ่ยลื่นล้มอยู่ใช่ไหมอ่ะลื่นล้มสาเหตุที่ลื่นล้มเพราะว่าอะไรอ่ะ ไปเหยียบ พื้นเนี่ยบางครั้งอาจจะว่าเราเนี่ยดื่มน้ำไว้แล้วใช่ไหมดื่มน้ำไว้แล้วก็น้ำหกเลอะเทอะอ่ะเราไม่เช็ดอ่ะไม่เช็ดพอพอเดินมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไงเหยียบน้ำแล้วก็ลื่นล้มเห็นไหมอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ ในบ้านของเราก็นะคะ อย่างเช่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเห็นไหม เนี่ย การที่ว่าเรา อาบน้ำทำภารกิจเสร็จเนี่ยอาบน้ำกิจวัตรประจำวันเลยเสร็จบางครั้งบางคนเนี่ยเช็ดตัวยังไม่แห้งยังไม่เรียบร้อยก็ไปเปิดเนี่ย เปิดเสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ไฟเนี่ยก็เป็นไงคะอันตรายเหมือนกันนะคะไม่ได้นะคะอ่าไม่ควรปฏิบัติเลยอ่ะภาพนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะคุณแม่เนี่ยกำลังรีดผ้าวุ่นวายอ่ะรีดผ้า รีดผ้ามั่งกวาดขยะมั่งนะคะแล้วก็เท้าก็เป็นไง ไปเหยียบผ้าอ่ะเหยียบผ้าเกือบลื่นล้มนะคะอ่ะเนี่ยเห็นไหมสาเหตุจากการที่ว่า วางไม่เป็นระเบียบทิ้งเกลื่อนกลาดนะคะมันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นเรา ของเล่นของใช้ เราใช้แล้วเราก็ต้องเก็บเข้าที่วางให้เป็น ระเบียบเรียบร้อยนะคะเดี๋ยววันนี้ครูจะให้ทำในส่วนของชิ้นงานนะคะเอาก็บอกว่านะคะคำสั่งเติมเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมใต้ภาพที่เป็นการรักษาความปลอดภัยภายในบ้านเอา ภาพไหนเอ่ยที่เป็นการรักษาความปลอดภัยภายในบ้านเอา ภาพไหนคะอ่ะ ครูบอกเลยว่าบ้านเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดมันปัดกวาดเช็ดถูแล้วก็ของเล่นของใช้เมื่อใช้แล้วก็ต้องเป็นไงคะเก็บให้เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่ะอ่ะภาพไหนเอ่ยอ่ะที่ดูแล้วว่าเป็นการ เอ่อดูรักษาความปลอดภัยภายในบ้านคะลูกก็เขียนเครื่องหมายถูกลงไปเลยค่ะ นะคะเมื่อทำเสร็จลูกก็ตรวจสอบดูก่อนว่าถูกต้องตามคำสั่งไหม เมื่อตรวจสอบดูแล้วว่าถูกต้องก็เขียนชื่อ ชั้นด้วยนะคะ